โอเอโอเอโอเอพี่นิวครับพี่นิวทำอะไรนะครับ เอากำลังกล่อมมีฟอยู่ไง ทำไมต้องเอามีฟมาเข้าห้องน้ำด้วยล่ะครับตอนนี้เรากำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ไม่ใช่หรอครับพี่นิวโอเอโอเอโอเอก็ไม่มีใครดูบีฟเบบี้เลยอ่ะพี่นิวก็ต้องดูแลสิแล้วเมื่อไหร่มีฟเบบี้จะโตล่ะครับเอออันนี้พี่นิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเอโอเอโอเอ แบบนี้ผมว่าไม่น่าโตนะครับโอ้โหนอนลูกเดียวเลยอ่ะ โอ้โหมีกลด้วยนะครับพี่นิวเอาก็มีฟเนี่ยเอกลักษณ์ประจำตัวคือกลไงเรา เอ๊ะเหมียวชักว่าไงครับพี่นิวพี่นิวว่านะห้องน้ำของเราเนี่ยมันขาดอะไรไปเยอะเลยนะเนี่ยอะไรล่ะครับก็ไหนจะเป็นห้องอาบน้ำอ่างอาบน้ำแล้วไหนจะผ้าเช็ดตัวอีกโอ้โหขาดไปเยอะเลยนะเนี่ยเออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับงั้นผมว่าเราไปหาซื้อกันดีกว่านะครับโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อกันดีกว่าเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาตกแต่งห้องน้ำกันใหม่เนาะเหมียวชักดีมากเลยครับโอเอโอเอโอเอ ฮัลโหลสวัสดีค่ะยูฮูกลับมาพบกับนิวอีกแล้วนะคะในมีพซิตี้นั่นเองหลังจากที่เราเนี่ยห่างหายกันไปนานมากกันแบบนี้นะคะวันนี้เรากลับมาแล้ววันนี้นะคะก็เป็นแก๊งอะไรเนี่ยแก๊งสกูตเตอร์ <laughs> เป็นสาวสาวสาวแก๊งสกูตเตอร์นั่นเองนะคะวันนี้นิวนะคะจะมีภารกิจอย่างหนึ่งนั่นก็คือการมาทำห้องน้ำนั่นเองนะคะเพราะว่าบ้านของนิวเนี่ยทุกอย่างดูดีหมดเลยนะคะยกเว้นห้องน้ำนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำห้องน้ำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวนิวขอไปขายปลาก่อนละกันเพราะว่านิวเนี่ยได้ตกปลามานะคะแต่ว่ายังไม่ได้ทำการขายนะคะเอ๊ะที่รับซื้อปลาอยู่ตรงไหนไม่ได้เข้ามานานโอ้อยู่ตรงนู้นนั่นเองนะคะนี่ค่ะขี่สกูตเตอร์ไปเลยยูหู ช่วยแบมแบมโอเคค่ะเราจะมาทำการขายปลากันนะคะก็นี่ค่ะนิวก็ตกมาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นเองโอ้โหถ้าเกิดสมัครเป็นแบบพลัสหรือว่า วี ไอ พี นะคะมันก็จะเพิ่มโบนัสให้เราด้วยนะคะโอ้ยเจ๋งมากๆเลยโอเคยูโอเคค่ะตอนนี้นิวก็ขายปลาได้เรียบร้อยแล้วนะคะอันดับต่อไปนะคะเดี๋ยวนิวเนี่ยจะไปทำการซื้อของตกแต่งภายในห้องน้ำของนิวนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในห้องน้ำของนิวเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปกันเลยเอาละค่ะตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่หน้าร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะวันนี้เราก็จะเข้าไปซื้อของกันในนี้กันเลยไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างยู โอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกดูของกันเลยดีกว่านะคะ ในห้องน้ำนะคะ ก็ต้องไปที่ bathroom นั่นเอง นี่ ว้าว รู้สึกว่าจะมีอ c เซสซอรี่มาใหม่เพียบเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย เออพี่นิวครับ มันเพียบตรงไหนนะครับ มันมีแค่สองอันเพิ่มมาเองครับ เออจริงๆด้วย พี่นิวก็พูดไปเนาะเหมียวชาร์กแม่พี่นิวนี่ยังไงนี่ครับ อ่ะโอเคค่ะ อย่าไปฟังเหมียวชาร์กมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อกันเลยดีกว่านะคะ ที่พี่นิวขาดเนี่ยก็มีอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพี่นิวมีส้วมแล้วนะคะ โอเคอ่าจะมาซื้ออะไรกันดีนะคะ ที่พี่นิวขาดโอ้โหส้วมทองคำนะคะ ตอนนี้ตังคงไม่พอแน่ๆเอาไว้วันหลังก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวพี่นิวจะมาซื้อกระจกเพิ่มแล้วกันนะคะ นี่ แม่กระจกอันนี้นะคะ เป็นกระจกสองบานนะคะ ซื้อให้ครบเลยนะคะ ในห้องน้ำโอเค ซื้อแล้ว ต่อมานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผ้าเช็ดตัวนั่นเอง เดี๋ยวพี่นิวจะมาซื้อผ้าเช็ดตัวนะคะ อ่า โอเค ซื้อเลยแท็บแท็บโอเคค่ะ ตอนนี้พี่นิวมีโถส้วมแล้วนะคะ แล้วก็มีกระจกแล้วนะคะ แล้วก็มีที่เช็ดก้นแล้วนะคะ อ่า อันต่อมาเป็นอ่างล้างมือพี่นิวมีหรือยังไม่แน่ใจนะคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลองซื้ออ่างล้างมือไปอีกสักอันหนึ่งก็ได้นะคะ สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่นิวขอเลือกเป็นสีอะไรดีเอ่ย โอ้โห มีหลายสีมากๆเลย เอ๊ะตอนแรกพี่นิวน่าจะมีสีฟ้าหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เอางี้เอาเป็นสีเขียวดีกว่านะคะ โอเค เรียบร้อย อันต่อมานะคะ ที่พี่นิวต้องการมากๆเลยก็คืออันนี้นี่เองนะคะ เป็นแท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 นอ่างอาบน้ำเป็ดกาบกาบกาบของเรานั่นเองนะคะ โอ้โห เป็นลายเป็ดด้วยนะคะ ตรงพื้นนี้ เจ๋งมากๆเลยโอเค เดี๋ยวมาซื้อกันเลยชแวบโอเค เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ นี่เลย เป็นห้องอาบน้ำนั่นเองนะคะ ที่มีการอัปเดตมาใหม่นั่นเอง เจ๋งมากๆนะคะ โอ้โห ประกอบด้วยไม้นะคะ แล้วก็ด้วยหินแกรนิต โอ้โห พี่นิวรู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอ้าเมชาร์กดูไม่ออกเรื่องไงว่ามันคือไม้กับหินแกรนิตเนี่ย เออเออจริงด้วยครับ ผมไม่เถียงก็ได้ครับ แน่จริงๆเลยเหมียวชาร์กเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาซื้อกันเลยนะคะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ คอนนะคะ ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะคะ โอเค ตอนนี้พี่นิวก็ได้มาแล้วนะคะ อุปกรณ์ แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆ ภายในห้องน้ำของพี่นิวนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวพี่นิวขอไปซื้อวอลเปเปอร์ห้องน้ำอันใหม่ดีกว่านะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาทำห้องน้ำให้สวยๆยิ่งขึ้นไปนั่นเอง เดี๋ยวไปร้านขายวอลเปเปอร์กันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะนิวก็เข้ามาในร้านขายพวกวอลเปเปอร์แล้วนะคะ ก็ที่นิวจะทำนะคะก็คือเอาวอลเปเปอร์อันใหม่นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวอลเปเปอร์ลายสวยๆกันดีกว่านะคะ ลายที่นิวเนี่ยยังไม่มีนั่นเอง เดี๋ยวพี่นิวเอาเป็นลายอะไรดีล่ะคะน้องๆ พี่นิวเลือกไม่ถูกเลยอะตอนนี้ เออเอาลายไหนดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักพี่นิวครับผมว่าเอาลายที่มันแบบว่าสีแจ่มๆหน่อยก็ดีนะครับเออสีแจ่มๆเหรอเหมียวชาร์กสีไหนอะสีแจ่มๆมากก็สีแจ่มๆไงครับก็รู้แล้วว่าสีแจ่มๆมันสีแบบไหนอะนี่ครับสี candy candy นี่ครับสีชมพูนี้เลยสีนี้เหรอเหมียวชาร์กใช่แล้วครับสวยมากๆเลยโอเคค่ะก็เอาตามที่เหมียวชาร์กบอกแล้วกันนะคะเป็นสีเอ่อลูกกวาดนั่นเองนะคะโอเคเรียบร้อยได้มาแล้วต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูพื้นกันดีกว่านะคะว่ามีพื้นอะไรที่น่าซื้อบ้างนะคะไอ้พี่นิวครับมันจะมีพื้นสวยๆล่ะครับพี่นิวก็ดูอยู่ไงเหมียวชาร์กโอเคค่ะพี่นิวตัดสินใจนะคะเอาเป็นพื้นลายหินนี้แล้วกันนะคะดูเป็นแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยนะคะโอเคค่ะพี่นิวก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่บ้านของเรากันเลยค่ะเพื่อไปตกแต่งห้องน้ำกันตอนนี้พี่นิวก็อยู่หน้าบ้านของพี่นิวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการตกแต่งห้องน้ำกันเลยค่ะไปเลยแสดงเข้ามาแล้วนะคะโอ้โหบ้านพี่นิวหลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานนะคะมีหยักใยแล้วก็มีฝุ่นบ้างหรือเปล่าล่ะคะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวจะมาทำการตกแต่งห้องน้ำของเรากันนะคะอันนี้คือห้องน้ำของพี่นิวนั่นเองนะคะนี่ค่ะนี่อยู่ตรงนี้เลยโอเคค่ะเดี๋ยวพี่นิวจะมาทำการตกแต่งห้องน้ำกันนะคะก็อุ๊ยพี่นิวมีอ่างล้างมือแล้วจริงๆด้วยอ่ะซื้อมาซ้ำไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะติดอ่างล้างมือสองที่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการตกแต่งกันเลยนะคะมาเลยค่ะเดี๋ยวจะมาทำการจัดวางกันนะคะก็เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยขอเอาอะไรก่อนดีล่ะเออเอาอ่างอาบน้ำออกมาก่อนละกันนะคะนี่ค่ะนี่คืออ่างอาบน้ำของพี่นิวนั่นเองนะคะเดี๋ยวขอกลับด้านก่อนละกันไปด้านไหนดีเลยเอ้ยเอไว้ด้านนี้ด้านนี้ก็ติดเอาไว้ด้านนี้เอ๊ด้านนี้ก็ไม่ดีพี่นิวว่าพี่นิวเอาโถส้วมออกมาก่อนดีกว่านะคะโถส้วมเนี่ยพี่นิวขอเอาไว้ด้านนี้ก่อนละกันนะคะนี่จัดไว้ตรงนี้เลยเอาไว้ตรงประตูดีไหม <laughs> ตรงประตูเลยเหรอเดี๋ยวนะอ่ะโอเคค่ะพี่นิวเอาโถส้วมไว้ตรงนี้ละกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เช็ดก้นนั่นเองนะคะที่เช็ดก้นก็เอาไว้ตรงนี้เลยนี่ด้านข้างตรงนี้โอเคเรียบร้อยนะคะต่อมาก็นี่เลยเดี๋ยวจะจัดอ่างไว้ตรงไหนดีเอามุมไหนดีอึ๊บอึ๊บเอ๊ะมุมนี้ดีไหมเอ่ยไม่ดีนะคะเอาไว้มุมนี้ดีกว่านี่ค่ะมุมนี้เลยแจ่มมากๆนี่ได้แล้วนะคะโอเคต่อมานะคะก็จะเป็นอะไรอีกล่ะอ่าเป็นตู้อาบน้ำของเรานั่นเองนี่ค่ะพี่นิวครับมันเหมือนตู้อบซาวน่ายังไงก็ไม่รู้นะครับมันคือตู้อาบน้ำเหมียวชาร์กมองไงเป็นตู้ซาวน่าเนี่ยมันเหมือนนี่ครับโอเคค่ะอย่าไปฟังเหมียวชาร์กมากนะคะเดี๋ยวจะเอาตู้อาบน้ำไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะนี่ค่ะขยับกระจกออกมาก่อนแล้วกันนะคะเอาไว้ตรงนี้เลยเอามาไว้ตรงนี้เลยนะคะอึ๊บโอเคเรียบร้อยนะคะแล้วนิวเนี่ยก็จะปรับมุมนะคะปรับมุมเอ๊ะเอาไว้ด้านไหนดีอ่ะตรงนี้แล้วกันนะคะอึ๊บหันหน้ามาทางด้านไหนดีคะมันหันตะแคงได้ด้วยนะคะเนี่ย หรือจะหันตะแคงดีคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่นิวขอหันแบบตะแคงแล้วกันนะคะ จะได้ดูแบบว่าห้องน้ำดูกว้างๆนั่นเองนะคะ โอเค เอาตามนี้เลยนะคะ โอเค ต่อมานะคะ พี่นิวซื้อผ้าเช็ดตัวมานั่นเองผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนอะโอเคผ้าเช็ดตัวอยู่นี่นะคะ นี่ เราก็เอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ ใกล้ๆตู้อาบน้ำของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อย อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระจกสองบานนี้นะคะ กระจก กระจกอะไรเนี่ย <laughs> เอาไว้ตรงไหนดี อึ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ดีไหม ตรงไหนอะตรงนี้แล้วกันนะคะ ตรงหัวเนี่ยค่ะ หัวตรงอ่างอาบน้ำเลย นี่ค่ะ สวยมาก สวยมาก เอาลงมาหน่อย อึ๊บ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย พี่นิวครับ ผมว่าห้องน้ำเราเริ่มสวยแล้วครับ เฮ้ย พี่นิวก็ว่าเริ่มสวยแล้วเหมียวชัก เอ๊ะ พี่นิวซื้ออ่างล้างมือมาซ้ำมาทำไงดี <laughs> ไหนๆเราก็ซื้อมาซ้ำแล้วนะคะ เราก็ไม่ปล่อยให้เปล่าประโยชน์นะคะ พี่นิวก็ขอเอาสองอันเลยแล้วกันนะคะ <laughs> เรามีอ่างล้างมือสองอันด้วยกันนะคะ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ต่อมานะคะ ตอนนี้พี่นิวก็จัดโซนในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะมาทำการตกแต่งผนังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งผนังกันที่พี่นิวซื้อมานะคะ เป็นลายสีชมพูนะคะ ลาย candy อันนี้นี่เองนะคะ โอเค เนี่ย โอ้โห สวยงามมากๆ โอเค ใส่ลายเข้าไปแล้วนะคะ สวยมากเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นพื้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราเอาพื้นสีเดิมเนี่ย ลายตาแน่ๆ เดี๋ยวพี่นิวขอเปลี่ยนเป็นพื้นสีหินนะนี่ ว้าว สวยมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแทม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 โอ้โหนี่คือห้องน้ำของพี่นิวนั่นเองนะคะ เฮ้ย มันสวยมากๆเลยนะเนี่ย พอพี่นิวเนี่ยลองมามองใกล้ๆนะคะ โอ้นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห นี่ก็มีอ่างล้างมือสองอ่างด้วยนะคะเนี่ย กดเปิดน้ำเลย <laughs> ถ้าเกิดแบบว่าล้างไม่ทันใจนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาล้างเลยค่ะ สองคนได้ทีเดียวนะ แจ่มมากๆ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาอาบน้ำเสร็จนะคะ นี่ เอาเฮ้ย พี่นิวไว้ผ้าเช็ดตัวกลับหัว <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค พี่นิวเปลี่ยนด้านแล้วนะคะ โอเค ถูกด้านสักที <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนอ่างอาบน้ำของพี่นิวนั่นเองนะคะ สามารถเปิดน้ำได้ด้วยนะคะ นี่ โอ้โห เปิดแป๊บเดียวเต็มแล้วนะคะ เนี่ย สุดยอดมากๆ แช่เลย แช่ลงไปเลย โอ้โห เย็นมากๆเลย พี่นิวครับ น้ำมันเย็นจังเลยครับ เออ เย็นจริงๆนะเหมียวชาร์กโอ้เย็นมากเลยนะคะ น้องๆเย็นกันหรือเปล่าคะเนี่ย อุ้ย มีเป็ดกาบกาบด้วยนะคะเนี่ยกาบกาบกาบ เอาเฮ้ย ไปปิดก๊อกซะงั้น <laughs> เป็ดอาบน้ำในคลอง โห เป็ดน่ารักมากๆเลยนะคะ อุ้ย มีสบู่ตรงนี้ด้วย ถูได้หรือเปล่า ถูไม่ได้ โอ้ถ้าถูแล้วคือปิดอ่างเลยค่ะเนี่ยนี่ค่ะโอ้สวยมากๆรู้สึกว่าอ่างนี้นะคะรองรับคนได้หลายคนมากๆเลยนะคะขนาดเข้ามากันเต็มแล้วยังไม่เต็มอ่างเลยนะเนี่ย เจ๋งๆแล้วก็สิ่งที่นำเสนอนะคะนั่นก็คือห้องอาบน้ำนั่นเองนะคะตรงนี้โอ้โหสามารถเปิดอาบน้ำได้ด้วยนะคะนี่ โอ้โห ทำไมน้ำมันเบาจังเลย <laughs> น้ำมันเบามากเลยนะคะหล่นลงมาเปาะแปะเปาะแปะดั่งสายฝนโอ้โหนี่ค่ะห้องน้ำแบบกว้างมากเลยนะคะสามารถรองรับได้หลายคนมากๆอ่ะแจ๋งมากๆเลยนะคะนี่ถ้าเกิดแบบว่าอยากอาบน้ำหรือว่าตัวสกปรกนะคะก็เข้ามาในนี้ได้นะคะโอเคค่ะและนี่ก็คือห้องน้ำของพี่นิวนั่นเองนะคะสวยงามอลังการมากๆเลยนะคะถ้าเกิดน้องๆคนไหนว่าสวยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะแต่ว่าคนไหนบอกว่าไม่สวยเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะพี่นิวไม่โกรธค่ะ <laughs> โอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่นิวก็ได้ตกแต่งห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าพี่นิวเนี่ยมีกิจกรรมแล้วก็ mission มาให้น้องๆได้ทำกันนั่นเองนะคะนั่นก็คือพี่นิวเนี่ยจะคัดเลือกห้าคนนะคะที่ตกแต่งห้องน้ำได้สวยนะคะแล้วก็พี่นิวเนี่ยก็จะไปแวะชมห้องน้ำของน้องทั้งห้าคนนะคะว่าห้องน้ำของน้องทั้งห้าคนเนี่ยมีความสวยงามแค่ไหนนะคะแต่พี่นิวจะสุ่มเลือกจากการที่น้องๆมาคอมเมนต์บอกนั่นเองนะคะว่าห้องน้ำของหนูเนี่ยมีความสวยงามยังไงนะคะมีอะไรบ้างในห้องน้ำนั่นเองนะคะตกแต่งสวยงามหรือเปล่านะคะแล้วพี่นิวเนี่ยก็จะเข้าไปดูคอมเมนต์ที่น้องๆคอมเมนต์มานั่นเองนะคะโดยพี่นิวจะคัดเลือกจาก top comment นะคะถ้าเกิดใครมีการกดไลค์มากที่สุดนะคะของ top comment นั่นเองนะคะพี่นิวก็จะเข้าไปดูห้องน้ำของน้องคนนั้นนั่นเองนะคะเลือกจาก top comment นะคะห้าคนด้วยกันนะคะไล่ลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยนะคะให้น้องๆเนี่ยจำไว้ให้ดีนะคะว่าห้าคนนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยก็บอกกันมาว่าห้องน้ำของน้องๆเนี่ยมีความสวยงามแค่ไหนนั่นเองโอเคค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดห้องน้ำของน้องที่ได้รับคัดเลือกนะคะพี่นิวเนี่ยก็จะเอามาออกคลิปด้วยนะคะแล้วก็พี่นิวเนี่ยก็จะไปเยี่ยมชมห้องน้ำของน้องๆพร้อมกับออกคลิปด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้พี่นิวไปแล้วจริงๆนะคะได้มาตกแต่งห้องน้ำก็นะสวยงามอลังการฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะกิจกรรมที่พี่นิวบอกนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้ายูฮู วู้ทุกคนมาเต้นต้อนรับห้องน้ำใหม่หน่อยเร็วยูฮูบอยูฮูยูยูวูฮู อย่าลืมอย่าลืมถ้าเกิดชอบคลิปพี่นิวแล้วก็กดติดตามพี่นิวตรงนี้เลยและที่สำคัญชมคลิปใหม่ก่อนใครกดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะกดเลย